ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่เจดีย์500ยอด วันนี้เราจะมานับกันว่ามี500ยอดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการวัดกันมา ผมจะเริ่มจากเขาเรียกว่าซุ้มศาลาปะผมไม่แน่ใจนะข้างบนอ่ะ อันนี้มันจะมีหนึ่งหนึ่งไอ้สี่เสาเนี่ยมันจะมีห้ายอดด้วยกันนะ1 2 3 4ก็จะอยู่ด้านนี้อันด้านนี้ด้านนี้ด้านตรงนี้5มันจะมีทั้งหมด4ด้านด้วยกัน ก็มันจะมี7ชั้นนะครับ ก็7 5 35คูณด้วย4เท่ากับ140ก็อันนี้จะเป็นวัดนับแถวนะครับเป็นเจดีย์อันใหญ่ อันนี้1 2 3 4 5มันจะมีทั้งหมด7ขั้นด้วยกัน มันจะเพิ่มขั้นละ2จะเพิ่มขั้นละ2 3ขั้นผมนับแล้วจาก5แถวที่2จะเป็น เดี๋ยวผมจะนับให้ดู อันนี้จะเป็น5 5ยอดนะครับ อันนี้จะเป็น7 7 1 2 3 4 5 6 7ส่วนแถวถัดมาเนี่ยจะเป็น9ครับ แถวแรก1เอ้ยแถวแรก5แถว2 7แถว3 9ส่วนแถวที่4 5 6 7เนี่ยจะเป็นทั้งหมด11มันก็จะมีด้วยกัน4ด้านด้วยกัน นะครับจะเป็นวงกลมผมลองคูณแล้วมันจะได้ ทั้งหมด260บวก140นะตอนนี้ผมได้มาแล้ว400ยอดผมต้องการอีก100ยอดเดี๋ยวผมยังหาไม่เจอเลยอีก100ยอดอยู่ที่ไหน อันนี้ผมหาเจอแล้วอีก100ยอดเนี่ยจะอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวลองนับดูกันว่าจะครบ100ไหม ที่ได้ไปแล้ว400เริ่มมาเลย อันนี้มันจะมีข้างบนอยู่ข้างบนอ่ะ ผมนับได้ เนี่ยผมนับจากเสานี้ถึงเสานี้นะมันจะได้12นะ12ยอดมันทั้งหมดด้วยกัน8เสา ทั้งหมดมันก็96ครับผมก็นับข้างบนเรียบร้อยนะ ไอ้ซุ้มศาลาทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด4ด้านใช่ไหม มันจะเป็นไอ้ที่เป็นเสาๆเนี่ย เราถ่ายไปตรงนี้แหละเห็นไหมตรงนิ้ว ตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยทั้งหมดอ่ะมันจะมี4ด้านด้วยกัน จะมีทั้งหมดกับ140ยอดนะครับแล้วก็จะเป็นตรงอันนี้ไอ้เสาเนี่ยไอ้เจดีย์ข้างล่างนะครับ นับได้ทั้งหมด260นะครับทั้ง4ด้านก็จะเป็นทั้งหมด400ละแล้วก็ยอดทางด้านบนตรงนู้น ผมนับได้96ยอดถ้านับรวมของข้างในด้วย1ยอดแล้วก็บน หลังคาสุด หลังคาข้างบนสุดเลยนะ ก็อีกหนึ่งยอดไปทั้งหมด 498 ก็ นับให้ครบใครรู้ไงก็ช่วยบอกด้วยนะ ว่า อาจจะนับพลาดตรงผมว่าตรงช่วงยอดเล็กๆที่มันอยู่บน ไอ้ตรงข้างบนนี่แหละเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะพลาดตรงนี้แหละ อาจจะไปอยู่ตรงไหนสักที่นึงก็วันนี้ก็เรียกอะไรสนุกสนุกก็ได้ 498 ครับ ก็สวัสดีครับ